ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอ
มองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเราเที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
วันนี้เราพามารู้จักกับอำเภอเล็กๆแต่ธรรมชาติสุดอลังการจนได้ฉายาว่าเป็นอำเภอสีเขียวในจังหวัดพิษณุโลก และที่นี่ก็คืออำเภอเนินมะปรางครับ เช้านี้เรามารับแสงแรกกันที่บ้านรักไทยชุมชนบนเขาก่อนออกไปเที่ยวกันครับ
ไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา
โอ้โหสวยเนอะพี่อูเนาะ
อืม
อืม
อากาศก็ดีเนาะ
ใช่อากาศแบบเย็นๆเลยเนี่ยถ้าหากว่าทุกเช้านะพี่อูเราได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะแล้วก็เห็นแบบ ทิวทัศน์ที่สวยงามของเนินมะปรางแบบนี้เนี่ยโหฟินทุกวันเลยนะครับเนี่ยอืมแล้วตอนนี้เราอยู่ที่บ้านรักไทย
ใช่ อืม
ที่นี่นะครับถ้าหากว่าใครมาเนี่ยต้องมาเช็คอินตรงนี้เลยเพราะว่าเขามีต้นไม้รูปหัวใจของบ้านสวนชมวิวเนี่ยถือว่าเป็น
ครับ
symbolic ของที่นี่เลยครับ
มาก็ต้องมาที่นี่เลยนะ
ใช่แล้ว
อืมแต่พี่แค่สงสัยว่าทำไมมาเนินมะปรางอ่ะต้องตื่นเช้าทุกครั้งเลยอ่ะ
อืม ครับ พี่อูดูสิมันสวยขนาดนี้เราไม่ตื่นเช้าเราเสียดายนะเนี่ย
ชมธรรมชาติ
<laughs> ใช่
เที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็ชมได้ไหม
ก็ได้แต่เช้าเช้าก็เย็นดีไงเนี่ยเย็นดี
เออแต่ว่าถ้ามาเนินมะปรางเนี่ยนะคนหนึ่งต้องเจอคือ
พี่ตุ่น
พี่ตุล
พี่ตุ่นชอบนัดเราตอนเช้าทุกครั้ง
อืม
เททุกครั้งเลย
เททุกครั้ง เดี๋ยวเดี๋ยว ใครมาช้าโอ้โห ตายยากจริง
จริงเหรอ
พี่ตุล
พี่ตุ่นนะฮะ
เฮ้ย พี่รอที่ อะไรนะภักดีฟาร์มฮะ
ภักดีฟาร์ม
ถ้าพูดถึง
เขาดังอยู่นะ
เขาดังอยู่นะ
เป็นคาเฟ่
คาเฟ่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยเช้าเช้านี้ต้องกาแฟนะร้อนๆไป
เออก็ดีนะ จะได้เจอพี่ตุ่นด้วยใช่ไหมครับ
โอเคโอเคไปไปไป บรรยากาศร่มรื่นมากเลย
นี่ไงนี่ไงภักดีฟาร์มถึงแล้ว
ภักดีฟาร์มจิบกาแฟแลกวาง
ครับ แลกวาง แลกวาง
แลกป่ะ
แลแลกวาง กินกาแฟดีกว่า
กินกัน
เดี๋ยวค่อยไปแลกวาง
แล้วมันอ่านมันอ่านว่าไงกันแน่เนี่ยสรุปเหรอ
แลกวางเหรอ นี่กินกาแฟกันก่อนสวัสดีครับ
อ่า เอาอะไรดีพี่เฮา
เอาลาเต้เย็นหวานน้อยครับผม
อืม พี่เอาคาปูเย็นหวานยี่สิบห้าครับ
อืม
เออเห็นพี่ตุ่นไหมครับ อ๋อด้านนู้นเหรอได้ครับขอบคุณครับ
พี่อูกาแฟหอมมากเลยอ่ะ
หอมอยู่นะ
อืม อืมนี่ไงพี่ตุ่น
<laughs> พี่ตุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องแอลน้องโอ
<laughs> สวัสดีครับ
ทุกเช้าเลยนะเททุกเช้าเลยขอบนหน่อย
ครับผม ครับ ครับ
ทำไมชอบนัดเช้าแล้วทำไมไม่มาครับ
บ่นพอหรือยังครับคอแห้งไหมครับมาถึงก็บ่นบ่นบ่นไปสั่งอะไรกินกันหรือยังครับ
สั่งแล้วครับสั่งกาแฟ
สั่งกาแฟแล้ว
โอเคครับน้องอูน้องแห้วเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้รู้จักพี่ภักดีเป็นเจ้าของภักดีฟาร์มที่นี่ใช่ครับ
เจ้าของที่นี่เหรอ
อ๋อสวัสดีคร
ผม
สวัสดีครับพี่ภักดีครับ
ับ
ขอบคุณนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยกาแฟมาพอดี
พี่ภักดีครับ
ครับ
สรุปอะ จิบแฟ แลวางหรือแลกกวางครับ
แลกวาง
เออ
หรือแลกวาง
มันมัน มันยังไงครับ
จิบคาแควแลกวาง
จิบกาแฟแล้วคนใต้แน่เลย เฮ้ยคนบ้านเดียวกัน
หยิบกาแฟ
จิบกาแฟ
แลกวาง
แลกวางเอา
แลกวางแปลว่าที่นี่ต้องมีกวางเหรอ
ใช่ใช่ครับ
มีกวางเหรอครับ
ที่นี่เป็นความกวางกิจกรรมที่นี่โดยทั่วไปสำหรับทุกๆคนนะครับส่วนใหญ่ก็ก็จะมาให้อาหารกวางถ่ายรูปกับกวางเล่นกับกวาง
อ๋อ ครับ ให้อาหารกวาง
มีให้อาหารม้าขี่ม้า
อืม
แล้วก็ในในณขณะนี้ผมก็มีนกซึ่งซึ่งพูดได้
ที่เสียงแหลมๆอยู่เนี่ยครับ
ใช่ใช่ครับมีกระตั้วครับเอ่อแอฟริกันเค
อ๋อ
ใช่ครับ ครับป๊าป๊า ป๊าป๊า
แปลว่ามาที่นี่ก็คือแบบว่ามาได้ทุกทุกทุกคนเลย
ทุกทุกคนเลยทุกวัยเลยครับ
จริงอืม
เด็กก็น่าจะชอบใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ ไม่ไม่ใช่มีเฉพาะนกอย่างเดียวแล้วก็จะมีพวกกระต่ายซึ่งน่ารักมากมีลูกกระต่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยมี
มี กระต่ายด้วย
อืม
ม้านะครับ
อืมอืมอืม
ก็ เขาเหมาะเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ก็มีที่พักที่พักก็เป็นสไตล์แบบ เต็นท์นะครับเต็นท์ที่มีเป็นกระโจมเป็นทรงหลังคาแล้วก็
ครับ
ครับผม
ที่นี่เป็นจุดหนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบกางเต็นท์นะครับแล้วก็มีกิจกรรมกิจกรรมเนี่ยทุกๆปีผมก็จะจัด
อืม
ดนตรี เสริมการท่องเที่ยวของวังทองหรือว่าเนินมะปรางของเราเนี่ยครับใน
อ
ครับ
พิษณุโลกเนี่ยื
ม
เป็นการเสริม
อืมอืม
ฟินอ่ะ
ฟินมาก
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
จิบกาแฟแลกวางที่ภักดีฟาร์มกันแล้ว เราไปเช็คอิน อิ่มอร่อยที่ร้านเด็ดประจำบ้านรักไทยกันต่อเลยครับ
ได้หรือยังครับโอ้ลูกค้าเรานานแล้วเนี่ย
ได้แล้วครับได้แล้วครับ ไปเสิร์ฟเลยนะครับ โอเค
อุ้ย
นี่ครับ
โอ้
อ้าว
โอ้ยร้อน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 เลย
เราร้อนๆเลยเหรอขอบคุณครับ
ร้อน โอ้โหนี่น่ากินมากเลยครับพี่ตุล
ครับ
แฮลรู้ไหมเมื่อกี้ที่ไปยืนดูคุณแม่แกทำนะ
ครับ
ของแบบวัตถุดิบสดน่ากินมาก
เหรอ
อืม
อร่อยนะครับโอ้
ครับ
ถ้ามารักไทยต้องมากินก๋วยเตี๋ยวกระเพาะหมูลุงจิตครับผม
อื มเนี่ยทุกคนได้คุยกับพี่ตุ่นมานะครับ ก๋วยเตี๋ยวกระเพาะหมูลุงจิตเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านๆใช่ไหมครับแล้วก็เปิดมายาวนานมากสี่สิบกว่าปี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมเนี่ยรู้มาว่าเขาเริ่มขายเนี่ยครั้งแรกเลยตั้งแต่ชามละสามบาท
ครับผม
เดี๋ยวนี้ชามละเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนี้ห้าสิบบาทแล้วครับผม
โอ้ตามยุคสมัย
ใช่ครับ
โอ้ยเดี๋ยวบัวแต่พูดเลยกินได้แล้ว
อืม อย่าลืมเคี้ยวนะอย่าลืมเคี้ยว
กลืนเลย
รสชาติคือกลมกล่อมมากแล้วก็น้ำเนี่ยมีความหอมครับแล้วก็มีความหวานด้วยนะอืมแล้วฝั่งที่คนที่กินกระเพาะล่ะครับเป็นไงบ้างครับ
ไม่เหนียว สด
สดเนาะ
ไม่คาวที่สำคัญเพราะถ้าทำไม่ดีกระเพาะเนี่ยทำไม่ดีคือคาวเนาะ
อืม
อืม อืมสมคำล่ำลือจริง
ใช่ใช่ พี่ตุ่นครับเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับ
เดี๋ยวเราจะไปบ้านผารังหมีกันครับ
ฮะ อะไรนะ
บ้านผารังหมี
อืมออกเสียงก็ตกใจเลย
ผารังหมีตกใจคำ
ครับ
อืม
ว่าอะไร
เพราะว่าที่บ้านผารังหมีก็จะมีที่เที่ยวที่ท่องเที่ยวแล้วก็มี ของช็อปของ
เหรอ
อืม
ชุมชนให้ให้ได้ดูด้วย
โอ้ยดีจังเลย
ครับ เดี๋ยวเราก็
ไป
กินเสร็จแล้วเราค่อยไปต่อ
ได้ครับ ลงจากเขานะครับมาเข้าถ้ำกันต่อที่ถ้ำพระนอนวัดผารังหมีวัดนาราม
อืมไฮไลท์ของที่นี่คืออะไรครับ
เข้าถ้ำไหว้พระครับ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับ
แล้วทำไมมีรูปหมีข้างในมีหมีด้วยครับ
ไม่มีครับตอนนี้
อืมแต่แต่เมื่อก่อนนะไม่รู้ที่แน่ๆมีพระครับพี่อูเดี๋ยวพระท่านคุ้มครองเราเองครับ
แน่นะ
แน่นะ
ไปไปครับครับ
เดี๋ยวเราเข้าไป
เจอเลยจ้าทำไมวัดที่นี้ชื่อวัดเนี่ยครับ
ก็นายพรานที่เขาไปล่าสัตว์ที่เขตโซนบ้านมุงอะเวลาเขากลับมาเขาจะเห็นหมีอยู่บนหลังเขาลูกนี้ครับผม
ครับ
แล้วเขาก็เรียกว่าที่เนี่ยก็คือบ้านผาหลังหมีก็คือเห็นแต่หลังหมี
หลังใช่ไหม
โอ
อ๋อ
ครับ
้
แล้วตอนหลังนี่ผู้ว่าเขาก็มาเปลี่ยนชื่อ
โอ้
ให้เป็นผาลังหมีจะได้ดูอบอุ่นขึ้น
หลวงพ่อเพชรมณีที่เราไหว้ขอพรกันอยู่นี้นะครับเป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำวัดผารังหมีวนาราม เราอาจจะสงสัยนะครับว่าอิริยาบถนอนตะแคงขวาของท่านเนี่ยทำไมแขนถึงไม่ตั้งชันแต่ว่าวางราบกับพื้นแบบนี้ เป็นเพราะว่าความสูงของถ้ำเนี่ยมีจำกัด ก็ทำให้ดูต่างจากพระพุทธรูปปางไสยาสน์ทั่วไปนั่นเองครับ
นอกจากเราไปไหว้พระที่ถ้ำกันมาแล้วที่นี่ก็ยังหมู่บ้านนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าชุมชนประดิษฐ์เอง
อืม อันนี้ของแบบซูเวเนียร์นะของฝากน่ารักมากเลยเป็นสวิงจับปลา
ไม่แต่พี่ชอบความเสน่ห์ของเขาคือผ้าสีโทนคุมโทนที่มันไม่ค่อยเนาะไม่ค่อยจัดจ้านอะน้องแห้ว่
ใช ใช่ใช่สีธรรมชาติ
อืม เนี่ยครับเนาะ
อืมสวยอันนี้สวยครับขอได้ไหมครับ
อันนี้ก็สวย
ขอก็ได้เหรอครับ
ขอก็ได้
โอ้โหดีกำลังไม่มีเงินพอดีเลยอะ
เป็นที่ระลึกไงครับมาช่วย
โอ
เออ้
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับของดีของเด็ดของเด่นของเนินมะปรางแล้วนะครับนั่นก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้ ชอบไหมครับ
ชอบมากครับน้องแห้วอืม
นี่มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองด้วยนะซึ่งได้มาตรฐาน จี ไอ แล้วก็ จี เอ พี ด้วยนะครับส่งออกเมืองนอกด้วย
ส่งออกด้วยครับ
ส่งออกค่ะ
ส่งออกประเทศไหนบ้างครับ
ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เกาหลี แล้วตอนนี้มีเพิ่มดูไบขึ้นมาอีกหนึ่งประเทศ
อืม
แล้วรสชาติแตกต่างจากที่อื่นยังไงอะครับ
แตกต่างแน่นอนค่ะ เพราะว่ามะม่วงของเราเนี่ยเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง จี ไอ
ครับ
พิษณุโลกนะคะทำไมเราได้ตราสัญลักษณ์ จี ไอ เพราะว่าด้วยลักษณะเฉพาะทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเราอยู่ในที่ราบลุ่มเชิงเขานะคะ แล้วดินเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นดินลูกรัง
อืม
แล้วลงไปเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกหินศิลาแลง
ครับ
นะคะ แล้วก็อยู่บนสายแร่ทองคำนะคะทำให้มะม่วงของเราเนี่ยมีเนื้อแน่นค่ะ
โอ้โห
ไม่ฉ่ำน้ำ
ครับ
นะคะ เนื้อเนียนละเอียดเมล็ดลีบเล็กนะคะ ผิวสีเหลืองนวลนะคะพอหั่นออกมาเนี่ยผิวเนื้อมะม่วงสีด่างทองเลยค่ะ
นะครับ
ทำให้มีรสชาติอร่อย
อืม
อร่อยหวานจับใจทุกลูกนะคะ
อืม
มะม่วงดีมีทั่วไปค่ะ ถ้าหวานจับใจต้องไปวังน้ำบ่อตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกของเราค่ะ
โอ้โห
ภูมิใจจังเลยแห้ว
ละลาย
ครับ
ภูมิใจเนาะ
อำเภอเนินมะปรางของเราทุกๆปีก็จะมีจัดงานมะม่วงนะครับก็ชื่องานก็คือเทศกาลผลไม้นานาพันธุ์มหัศจรรย์มะม่วงส่งออกครับซึ่งจะจัดในเดือนมีนาของทุกปีครับ
เราจะได้กินมะม่วงเนี่ยเมื่อไหร่บ้างครับ
อืม
เดือนกุมภาค่ะ เป็นต้นไปยังมีน้อยใช่ค่ะ
เป็นต้นไป
แล้วเดือนมีนาจะมีเยอะ แล้วก็เมษาก่อนสงกรานต์เนี่ยเรามีมะม่วงให้ชิมไม่อั้นแน่นอน
โอ้
ใช่เยอะมาก
ค่ะ
ย
โอ้โห
ร้อนค่ะ
มีให้ชิมไหมครับ
มีค่ะ วันนี้เรามีเยอะแน่นอนค่ะสำหรับน้องอูค่ะใช่
โอ้ยก็เนี่ยเมษายนแล้วไง <laughs>
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอ เจ อี วี
ทุกคนครับถ้าหากว่าเรามาที่อำเภอเนินมะปรางเนี่ยเราต้องมาที่บ้านมุงถูกต้องไหมครับพี่ตุ่น
ใช่ครับ
อ่าเราเคยมาบ้านมุงเราเคยมาปีนเขากันแล้วนะครับ
ครับ
อืม
ตอนนี้มีกิจกรรม adventure อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกครับ
ครั้งที่แล้วที่น้องโอน้องแห้วมาเคยปีนเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ครั้งนี้ก็จะมีเพิ่มก็คือมีการปีนหน้าผาครับแล้วก็สำหรับคนที่มีเวลาน้อยเรามี เอ ที วี ซึ่งเปิดเป็นแห่งแรกของบ้านมุง
อ๋อ
ให้ขับขี่เที่ยวชมธรรมชาติด้วย
ดีนะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างขี่ เอที
อืม
วี ชมธรรมชาติกัน
ครับ
น่าสนใจเนาะ
ใช่ครับเออ
เออไปกันเลยไหม
ไปเลยกันเลย
ไปไปเลยครับเดี๋ยวผมรออยู่นี่
เฮ้ย
ตอนนี้ที่บ้านมุงเขามีบริการ เอ ที วี ซึ่งจัดการโดย เอ ที วี บ้านมุง Mountain View ให้เราได้ขี่ผจญภัยไปตามเส้นทาง เราจะได้ชมวิวสุดอลังการของเขาหินปูนอายุ สามร้อยหกสิบ ล้านปี ผมกล้าบอกเลยครับว่าคุณจะมีความสุขทันที และที่สำคัญ คุณต้องมาเที่ยวสักครั้งครับเพราะมันสนุกมาก ขี่ เอ ที วี ชมธรรมชาติเนี่ยก็สนุกอีกแบบนะครับ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้นักท่องเที่ยวนะครับแต่ที่ขาดไม่ได้ถ้ามาบ้านมุงสิ่งที่ต้องเจอก็คือ
ต้อง ค้างคาวครับค้างคาวเป็น
อืม
signature ของบ้านมุงเลยนะครับอืมตอนนี้ค้างคาวเป็นไงบ้างครับพี่ตุ่นครับ
ครับ เออนั่นน่ะสิครับเขาจะออกช่วงไหนตอนนี้
ก็ ช่วงนี้ถ้าฤดูร้อนเนี่ยครับก็จะออกค่ำหน่อยนะครับผมก็หลังประมาณสัก หกโมงสี่สิบห้าครับแต่ถ้าเกิดช่วงหน้าหนาวก็จะประมาณ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า แล้วแต่ฤดูกาลจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะหน้าฝนก็อีกแบบนึงครับ
อ๋อ อ
อ๋อครับ
ครับ
ืม
อืม
แต่
แล้วแหล่งหากินเขาก็จะเปลี่ยนที่เปลี่ยนทิศด้วย
เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวต้องพึงระวังไว้เสมอ
เรื่องอะไรครับ
คือการถ่ายภาพค้างคาวครับ เราถ่ายได้เนี่ยกล้องดิจิตอลถ่ายได้โทรศัพท์มือถือถ่ายได้แต่โดรนเนี่ยห้ามเลยเพราะว่าโดรนเนี่ยเขาจะไปรบกวนการบินนะครับของค้างคาวครับโดยเฉพาะตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมีผลเลยนะครับ
เออ โอ้ยเรื่องนี้สำคัญเลยนะครับนักท่องเที่ยวทุกคน
ใช่ครับ ครับ
ปฏิบัติตามด้วยนะครับห้ามบินโดรนรบกวนน้องค้างคาวนะครับ
อืม
พี่ตุ่นครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับผม ยินดีครับ
เมื่อไหร่ที่พวกเราสองคนเนี่ยมาเนินมะปรางเนี่ยก็มีความสุขทุกครั้งเลยขอบคุณอีกครั้งคร
ครับ ยินดีคัรับยินดีครับยินดีครับ
บไม่ผิดหวังเลย
จริงๆอ่ะเนินมะปรางอ่ะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นอยู่เสมอนะครับแต่สองสิ่งที่ยังคงน่ารักเหมือนเดิมเลยนั่นก็คือธรรมชาตินะครับที่สวยงามมากๆแล้วก็คนเนินมะปรางเนี่ยที่น่ารักมากๆนะครับ
<laughs> ครับ อืม
ครับ
ครับ
แต่ยังไงนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับบ้านสวนพงแตงโฮมสเตย์นะครับ
ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา
The Garden Hill Homestay นะครับ The Nature House Boutique Resort and Cafe มากๆนะครับ
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดิน
ที่เอื้อเฟื้อที่พักให้กับทีมงานแล้วก็ต้อนรับเราอย่างอบอุ่นนะครับ
ครับผมและที่ลืมไม่ได้นะครับต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ทำให้เราพบกับเมืองน่าเที่ยวแบบนี้จบทริปแล้วครับอย่าลืมครับพาคนที่คุณรักออกไปเที่ยวเมืองน่าเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
อืม
และวันนี้เราสามคนต้องพูดว่าพิษณุโลกเมืองน่าเที่ย
พิษณุโลกเมืองน่าเที่ยว
ว ขอขอบคุณ บ้านสวนพงแตงโฮมสเตย์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม สอง ศูนย์ หก สอง The Garden Hill Homestay โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ห้า สี่ เก้า หนึ่ง The Nature House Boutique Resort and Cafe โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง สาม เจ็ด สอง ห้า สอง